ปกติอะในแบบสวนสนุกอะไรเงี้ย
เราจะคิดว่าค่าอาหารมันจะแพง
เอออาหารจะแพงค่ะที่นี่คือแบบถูกมากอะ
อ๋อสิบสี่ริงกิตนะครับสิบสี่ริงกิตก็
แล้วก็ส่วน ส่วนคนที่ชอบ
rate ประมาณเนี้ย rate เดียวกับข้างนอกเลย
เพราะเราสั่งเยอะมากเลยนะ เราสั่งอันนี้
เออ ไม่เป็นไร
เราเข้ามาหลบฝนกันด้านในนะคะตอนนี้ปกติอะในแบบสวนสนุกอะไรเงี้ย
เราจะคิดว่าค่าอาหารมันจะแพง
เอออาหารจะแพงค่ะที่นี่คือแบบถูกมากอะ
ข้างนอกกับข้างในก็คือ rate เดียวกันนะไม่ราคาไม่หนีกันนะดูดิ
ใช่ ก็คือร้อยกว่าบาทอ่ะเออเหมือนเขาแบบสนับสนุนนักท่องเที่ยวมากอ่ะ
ใช่
ดีมากเลย ประมาณหกเจ็ดลิงอ่ะ
เออหกเจ็ด
ขอ
ใช่
ริงกิต
อนุญาตไม่พูด
ก็ตกประมาณแบบไม่ถึงเจ็ดสิบบาท
สั่งอาหารได้ก่อนแล้วก็ไปจ่ายข้างนอกหนาวไหมคะณิชาเราจะไปโซนน้ำแข็งได้ใช่ไหม
มันมีตูดเปียก
เหรอ
หนูก็ตูดเปลี่ยนอย่างกระชีแตก
ดูข้างในโซนอาหาร ดูรถเข็นอาหารของที่นี่นะครับ
เลือกมาแล้วเราก็ซื้ออะไรเสร็จแล้วก็ไปจ่ายข้างหน้า
ใช่ แต่ด้านหลังนี่อุ่นนะ เหมือนกับว่า
อุ่น ที่มายืนตรงนี้เหมือนผิงไฟเลย
<laughs> ใช่
มันเป็นตู้ร้อนน่ะ
ดูร้อนนะ สบายนะ
ไอ้พ่อแม่หนูเห็นพวกขนมชีสเค้กสลัดผัก
เหรอ
อยากกินเลยอ่ะ
อยากกินอะไร
สลัดผักหนูไม่ได้อยากกินหนูอยากกินข้าวนี่
อ๋อ แต่ว่าบอกว่ามารีวิวให้พ่อไปรีวิวให้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไปเลยไปเลยใครชอบกินของหวานก็มีช็อกโกแลตนะคะ
ก็
แล้วก็โซนนี้
ไหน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 
แนะนำให้เตรียมมาเอง
<laughs> ไม่ซื้อเหรอ ใครชอบกินก็มาซื้อได้ ไม่ใช่ว่าแนะนำว่าให้เตรียมไอ้นั่นเป็นผลไม้หรือเปล่า
อันนี้ก็คนที่ลดความอ้วนอยู่ก็ทางนี้เลย
สามารถซื้อได้ใช่ไหมอันไหนขนมหวานอ่ะอ๋อสิบสี่ริงกิตนะครับสิบสี่ริงกิต
ใช่สามารถมาแล้วก็ส่วน ส่วนคนที่ชอบกินของหวานก็ทางนี้เลย
อ๋อ นี่เหมือนอารมณ์เหมือน fruit salad เนาะ
ใช่
ไม่แพงครับสิบหกริงกิตเนาะ แล้วก็สิบก็
ใช่
rate ประมาณเนี้ย rate เดียวกับข้างนอกเลย สั่งอาหารกันเนาะ
อันนี้ก็คืออะไร
อันนี้น่าจะเป็น
อ๋ออันนี้เป็นแซนด์วิช
เหมือนจะอารมณ์เหมือนเคบับ เคบับ เคบับ
บ๊ายบาย
ไปหามามีต่อนะคะ
เดี๋ยวต่อตอนกินข้าว
Steam chicken
เอาแม่หยิบมาแล้ว
อ๋อ
เนี่ย เมนูน่ากินมากเลยเนาะ
นะครับ
เออมี lamb chop ด้วยนะเนื้อแกะพ่ออยากกินไหมอยากลอง ใช่เอามาแล้ว
ได้เลย เดี๋ยวลองเนื้อแกะไหม ไหวไหม เอา chicken ดีกว่า พื้นฐานดีกว่า
เราจะออกจาก safe zone เหรอ
อ๋อ
Oven baked salmon ไหมล่ะ
หนาวหนาวทั้งหนาวทั้งหิว
อาหารต้องหิวแล้วคะเพิ่มพลังก่อนนะคะ
มันจะ รู้สึกไม่ดีเลย
เดี๋ยวพ่อว่าจะพ่อจะกินไมโลเหรอ ไม่ใช่โอวัลตินนะคะ
เออมีไหมโอวัลติน
นู่นนี่นู่นนู่นนู่นไมโลอยู่นู่น
เดี๋ยวที่นี่ไม่มีโอวัลติน
มีไมโล
How about the ball? Chicken. อ๋อ Pasta with the chicken ball เอาไหม one pasta
อ่ะ โอเค
ไม่อยากได้ช้อนนะ
เราใส่ไปแล้วอ่ะ เออ
โอ้น่ากินมาก
เรามา
กิฟดูหน่อย
อุ้ยพ่อเราสั่งเยอะมากเลยนะ เราสั่งอันนี้อีกนะ
เออ ไม่เป็นไร
แบบไม่เคยหิวมาก่อนเหมือนไม่เคยกินข้าวมาก่อน
โอเค thank you
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด not enough and two sausage
โอ้โหกิฟเอาข้าวปั้นไปเก็บไหม ไม่น่าจะไหวนะ
เก็บไว้
อ๋อเก็บอ๋อเก็บไว้ได้
พ่อขออันเนี้ย
เก็บไว้ได้ เก็บไว้ได้นี่
นะอันนี้ก็คืออยากลองลองไปหมดทุกอย่าง
อ่า ลองไปหมดเลย อ่า ลองไปลอง เอาไปลอง
อ๋อไก่ เป็นเป็นเนื้ออะไรไม่รู้อะ
อร่อยไหม
เออ fish ค่ะ
โอเค thank you กินโชว์หน่อยโอ้น่ากินมาก
อืม
กบ
ไปค่ะ
A few moments later.
คุณแม่ไม่ไหวแล้วนะคะ ไปเร็วไปจ่ายตังค์ข้างหน้านี่ไงคนนั้นเขามีที่จ่ายตังค์อยู่
คนที่แบบขี้เกียจรอคิวอ่ะก็มาซื้อแบบเนี้ย
โอเค สิบหกริงกิต เอาน้ำไปขวดหนึ่งนะ ไป นี่มาจ่ายตรงช่องนี้นะครับเขาก็จะมีช่องที่เอาไว้ชำระเงินนะครับ หลังจากที่เราเดินสั่งอาหารจากข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นทางวนเข้ามาเรื่อยๆนะเขาบอกว่ายกเฉพาะของแห้งขึ้นมาเนาะส่วนของที่เป็นจานไม่ต้องยกขึ้นมา เอาคีย์เข้าไป ดูซิว่ามื้อนี้กี่ริงกิตนะครับ อร่อยไหมณิชา อร่อยเหรอ ณิชาพร้อมยัง
พร้อมที่จะเขมือบอาหารได้ทั้งอัน
พร้อมแล้วเหรอคะ
เอโก้
แล้วถ้าวันนี้ไปเมืองน้ำแข็งไม่ทันทำไง
ไม่เป็นไรเพราะหิวข้าวข้าวต้องมาก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เหรอ แล้วถ้าเกิดว่ากองทัพไม่เดินด้วยท้องอะ
ก็เดินต่อไม่ได้
เดินต่อไม่ได้ใช่ไหม
ก็จะไม่มีแรงเล่น ไม่มีแรงพูดไม่มี แรงทำ
One hundred ninety
one hundred nine ร้อยเก้าสิบริงกิตนี่ก็ประมาณเจ็ดร้อยสิบไม่เกินพันห้าไม่ร้อยเก้าสิบก็ไม่เกินพันห้าไง ไม่เกินพันห้าบาทเนี่ยร้อยริงกิตเท่ากับเจ็ดร้อยบาทอะเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ อันนี้คิดแบบบวกเกินเกินไปนะ
ก็ประมาณพันกว่าบาทอะ
ประมาณพัน
แต่เรากินเยอะไง
ฮะ เราซื้อเยอะไงอ่าไปหา
เราหยิบเยอะเพราะว่าเราหิวเรากลัวหิวไง
ใช่ใช่ใช่
เวลามันหนาวหนาวๆมันแบบ มันขี้เกียจเดินหา
มันต้อง อ่า
ไปลูกเข็นออกไปค่อยๆนะ เดี๋ยวเบาๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจานตก
อ่า เดี๋ยวพ่อไปกับณิชานะคะ